สบายดีทุกคน มื้อนี้มาพบกับช่องเตียงทองอันใดกันใดเนาะ มื้อนี้เตียงทองสิพาทุกคนไปเยี่ยมบ้านเกิดเมืองนอนเนาะ มื้อนี้ก็เดินทางมาฮอดห้วยแล้ว ไป เฮาไปชมกัน บรรยากาศดีๆ งามๆ เนาะทุกคนเนาะ นี่ มากับบ่าวเตียนคือเก่า
นกกระปีด วีดวีดวีด ผีเผตเด้ ตะกี้มันมีผีเผตได้อยู่
ถ่ายไหม เจ้าถ่ายไหม
นี่ นี่ผีเผตมันออกด้วยหูนี่ทุกคน ตะกี้ อันนี้นี่มันบ่มีแล้วนี่ เว้าเรื่องอดีตเนาะ นี่ สมัยเตียงทองน้อยๆ นี่ โอ้ย ไล่ตีตลอดเลยนี่ <laughs> ตีแล้วมันเป็นเขียดตะบาด ผีเผต ต้นจานนี่ก็ยังคือเก่าเนาะ สมัยน้อยๆ ตะกี้ มันหก นี่ นี่
ทางตะกี้ไปพุ้นนะ
ทางก็พุ้นแหละ
ไปพุ้นเนาะ
ตะกี้
อยู่นี่บ่มีเนาะ
อยู่นี่มันหากะเฮ็ดนี่ประมาณ 20 ปลายปีนี่
บ่ฮอดปี 20 บ่
20 ฮอดได้
เอาบ่
โอ้ มันบ่ฮอดนั่นนี่ ตะกี้มันหกแถวนี้ โอ้ย ไปลิ้นนี่ ผีเผต มันมีครัวอันนั้น ครัวหยัง ครัวอันต้นตะเคียนเขา ครัวต้นตะเคียนนั่นแหละ นี่เขาเฮ็ดครัวใหม่แล้ว เขาก็พัฒนาขึ้นหลายนี่ หม่องนี้ทุกคน บ่ได้เว้าว่าสร้างขึ้นกระแส มันบ่แม่นเด้ทุกคน มันผีเผตอีหลี กับบ้านเกิดเตียงทองอยู่นี่ สมัยน้อยๆ นี่ เอาอันนั้นไม้ยาคิวนะ ไม้ยาคิว มันออกมาเนี่ยทุกคน ซ้ำบีแข้งนี่ แล่นมาลู่ๆๆ ขาวจั๊วะ แล้วตีแล้วก็เป็นเขียดตะปาด เอาไปจี้กิน สมัยนี้นี่บ่มีเลยเด้อ เดี๋ยวนี้บ่แม่นว่าเดี๋ยวนี้เด้อ คันเว้าเรื่องตึกตะกี้ นี่ไปก็สบายนี่ บ่มีเพจ บ่มีพาดอิหยังดอก แต่ว่าระยะว่า 5 ปีลงมาก็ยังมีเนาะตะกี้เนาะ
มีนะ มันเป็นแมว
เขาเห็นอยู่
มันเป็นแมว
มีอยู่นะ มีอยู่เด้อทุกคน
เขาเฮ็ดบุญมาแล้วนะ เขาถือพุทธศาสนา
เพราะว่า
ไล่เต่า
เออ แม่นอยู่ เฮ็ดบุญเลยๆ เนาะ ไปเบิ่งหมู่บ้านกันจักหน่อยทุกคน ตอนนี้เดินทางไปฮอดหมู่บ้านของเตียงทองเลยเด้อ เป็นหมู่บ้านที่ลึกลับทุกคน <coughs> ประมาณเกือบ 3 โลได้ย่างนี่ บ่แม่นว่านั่นนะทุกคน นี่ หมู่บ้านของเตียงทองเอง เป็นหมู่บ้านที่ลึกลับ บ้านเกิดเมืองนอน นี่เขาเอิ้นบ้านเกิด เกิดอยู่นี่ เด็กทองก็เกิดอยู่นี่ ก็ฝากกดแลกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ เอ็ดคลิปต่อๆไปทุกคน ได้หมู่กันสมัยตะกี้ทุกคน โอ้ ได้ลูกได้เมียแล้วเรา เฮายังบ่ได้
ไปมาก็เป็นล้านเคย
นี่ เฮ็ดหยัง ชีวิตประจำวันครับ คือเฮาแหละเฮากับชีวิตเฮาก็ไปหาถ่ายคลิป
เดี๋ยวมาได้พี่ เอามาไล่ดูลูก แห้งชื่อซะเลย บ้านพูดรู้มันแกะแจ้งแค่แห้งปลายซะเลย
บ้านเตียงทองเป็นบ้านภาษาลาวเทิงเลยครับ
แบบให้กล้าแทงบ้านอันรุ่นนึงบ้านดูดบ่ไงโอ้มันแต่งงานในปลายเราเนี่ยบ่ ปลาย
เออไล่ อยากจะ ให้เราไปตัดเอ็มหลอกให้เดี๋ยว
เออมันจะเอานิ้วนักละดอก
ฮะ
นักละดอก เอาเรื่องละดอก
ละ
แต่ที่นั่งอันปลายกันอยู่
ปลาไหลเลย
เอาต้องไปตะปลายนอกจากเลย
แล้วก็ต่อปลาไหล
เอ้ยเปลี่ยนที่
นี่
เปี้ยงหัน
ตอนนี้เขาเว้าเรื่องหมูหุงว่าปลาไหลปลาไหล
แต่ว่าโอ้มันเสียอันหน่อยโอ้เสียได้ไงสบายนะ
หมูหุงมันดก ทุกคน
ปลาไหลที่
โอ้
ชอบ
เราอันจีนเขาเถอะ
เออ
จากจีนแอม
ว่า
เฮ้ย
ออกงาน
แค่ไอ้ชาน่ะ เจ้าจะตานี่มอนี่มันเข้ากล้องเลยนะมอ
ไป
นี่แหละเป็นตัวเด็ก
นี่ หมู่บ้านที่ลึกลับ
แต่ว่าช่วยอะไรเนาะ
แห่งประจำบ้านกุตตะผ่าน ปะเอาเมื่อ
เจ้าห้าเยอะ
เพื่อนเตียงทองปะ นี่แหละหมู่บ้านกันนี่ แต่ว่าอยู่พี่มีไฟฟ้าด้วยทุกคน เป็นว่าลึกลับแต่ยังมีไฟฟ้าใช้
กูเจอมาเซ่ จุกละ
นี่ กูตกไว้เนี่ยทุกคน ที่ถ่ายนี่ ตกสะสะอยู่ โอ้ย แบะก็มีนะจักแบะไป นี่ ยางมาบ้าน งຽບทุกคน
ไปเลย รับบ้านลูกลึกลับ เฮ้ย บ้านลึกลับ
นี่แหละบ้านลึกลับ
กลางคืนมาฮ้อน มาเฮา
มันเป็นที่ว่ากลางคืนนี่เย็นเจี๊ยดเจี๊ยด ที่อัศจรรย์ บางเทื่อ 8 9 โมงนะ ห้วย บ่กล้าลงจากเฮือนเด้ทุกคน หมดอยู่เฮือนไผเฮือนลาวนั่นน่ะ
จ้าย จะไปตา
นี่ ประมาณอยู่นี่ เฮือนนี่ก็ประมาณ บ้านนี่ ประมาณ 20 เนาะ
ว่าเลยจี เราตะบนที่ได้
รอบๆ ประจำ คน นี่ บ้านลึกลับ เฮ้ย เก็บบักพร้าวด้วยเฮ้ย เขาให้เก็บบักพร้าวด้วย ฮะ ต้นบักงิ้วอันนี้ก็ ว้า สมัยเตียงทองยังน้อยๆ แล้วบักงิ้วนี่ ยังต้นหนึ่ง <laughs> ตอนนี้ก็ยังเห็นอยู่ เฒ่าแฮงแล้วบักงิ้วนี่ บ่อยากปีนต้นงิ้วนะ <laughs> ต้นมะพร้าวนี่ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง เป็นหมู่บ้านที่ลึกลับ เป็นหมู่บ้านกันดาร บ้านนอก บ้านนอก คนเอ้ย คันย้อนอดีตตะกี้นี่ ที่ย่างแบบนี้บ่ได้นะ คันยามนี้ งัวควายเนาะ มันเป็นขี้โคลน ขี้ตม บูบาบ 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 ทุกคน แต่ช่วงนี้มันก็บ่มีงัวมีควายเนาะ ผู้ใดก็อยู่ไฮ่อยู่นา มันก็เลย มันแน่น ว่าง่ายๆ ซะ มันบ่เป็นขี้ตม นี่ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้เตียงทอง เพื่อเป็นกำลังใจถ่ายคลิปต่อๆ ไปเนาะ